ยังคงปากแข็งเอ้ยเป็นคู่เพื่อนซีที่ใช้คำว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ แต่ยังไม่ใช่แฟน ระหว่างสาวฉัตรปริยฉัตรกับหนุ่มกันนภัทรที่ตอนนี้ทั้งคู่ต่างก็พิชิตใจแฟนคลับของกันและกันได้แล้ว เอว่าแต่หัวใจของครอบครัวน้องฉัตรละจ๊ะให้กันไฟเขียวไว้ยังเอ่ย
จริงๆอะคุณพ่อคุณแม่เขาก็รู้จักตัวเขาตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็รู้ว่าคุยกันมา
การมีโอกาสได้เจอคุณพ่อคุณแม่เราหรือยัง
ที่ล่าสุดเจอจริงๆเนี่ยคือรับปริญญา
พ่อคุณแม่ของฝั่งกันเองเรามีโอกาสได้เข้าไปเจอท่านบ้างไหมคะ
ก็เจอวันคอนเสิร์ตค่ะแต่ว่าไปแค่สวัสดีผู้ใหญ่ก็สวัสดีว่าเรามาดูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงจะยังไม่มีไฟเขียวออกมาจากฝั่งบ้านของสาวฉัตรแต่ด้านหนุ่มกันที่พาครอบครัวมาอัดรายการศึกสองบ้านที่สตูดิโอโพลีพลัสวันก่อน คุณพ่อคุณแม่ต่างก็พากันชมสาวฉัตรให้ได้ฟังด้วยล่ะค่ะ
น่ารักดีน่ารักดีค่ะถ้ากันชอบคนไหนแม่ไม่มีปัญหา
โอ้
ไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้ขอว่าแค่เพื่อนดูก่อนนะคะขอว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่เพราะกันยังเรียนไม่จบคือห่วงมากนะคะไม่ได้ห่วงนะคะแต่ห่วงเป็น
อันนี้ อันนี้หน้าจอนะครับ
คงไม่มีใครปฏิเสธว่าน้องฉัตรก็น่ารัก
จากใจเอาจากใจ
นะฮะ ใช่ใช่ไม่ได้ห้ามคือเราไม่เคยห้ามเลยแล้วแต่เลยนะครับ
แล้วแต่ ครับผม
ไหนๆได้เจอหนุ่มกันก็เลยขอยื่นไมค์ถามซะเลยว่าจริงเปล่าที่แอบหึงหวงสาวฉัตรเรื่องการแต่งตัว
ไม่ขนาดนั้นครับคือเราแค่แซวเล่นๆกันเฉยๆว่าแบบฉัตรเขาดูแลตัวเองอยู่แล้วในเรื่องของการแต่งตัวแล้วก็แบบว่าเขาจะดูว่าอันไหนที่เหมาะสมไม่เหมาะสมอยู่แล้วก็ยังไงก็ดูแลตัวเองเยอะๆ